สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Deck Pick a Card กัน มีสองกองไพ่ให้เลือก ในเรื่องหัวข้อเรื่องความรัก ไม่ค่อยได้ทำคลิปในเรื่องของความรักแบบแบ่งแยกออกมาชัดเจนขนาดนี้เนาะ เราจะมา กองไพ่กองที่หนึ่ง ความรักของคนโสด ความและกองไพ่กองที่สอง ความรักของคนมีคู่ แบ่งสองกองให้ชัดแบบนี้ไปเลยเนาะ คนโสด คนมีคนคุย คนมีคู่ คนแต่งงานแล้วเนาะ โอเคนะคะ มา ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วเลือกกองไพ่กัน เอ่อ บางคลิป ที่เราทำไป <laughs> เรามาดูย้อนหลัง ต้องขอโทษด้วย มันมีความรู้สึกว่าไพ่ที่เราวางมันจะ เอ่อ เอียงขึ้นเนาะ ไม่รู้เราสายตาเอียงหรือเปล่า เราขอโทษ เพราะดูทุกคลิปมันเป็นอย่างนั้นหมดเลย แต่ว่าเวลาเรามองเราว่าเราเล็งถูกต้องแล้วเนาะ อย่าถืออย่าโทษ อย่ารำคาญช่องเราเนาะ ให้โอกาสเรานิดนึง มาตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่สองกองนี้นะคะ คนโสด คนมีคู่ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราจะมาอ่านกองไพ่กัน คนโสดกองแรกเนาะ จริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้เนาะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครโสดใครมีคู่เนาะ คนที่จะเข้ามาดูเราก็รู้กันอยู่เนาะว่าใครโสดใครมีคู่ ก็เลือกในกองที่ คิดว่าตัวเองโสดหรือว่าคิดว่าตัวเองมีคู่เนาะ กองแรกคนโสดนะคะ ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง และกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ คนโสด มาดูซิ ใบแรก ว้าว The World The World มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบนะ ความสุข ความสมบูรณ์ ความพร้อมเพรียง The World มันเป็นไพ่ใบสุดท้ายในไพ่ Major Arcana เนอะ มันหมายความหมายถึงแบบ ไพ่ใบสุดท้ายอ่ะ มันจบ แต่มันจบแบบสวยๆอ่ะ จบแบบมีความสุขอ่ะ จบแบบ ฉันมีพร้อมทุกอย่าง งานเงิน ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ คนโสดมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบคู่นะ เป็นคู่ที่คุณเองก็เฝ้ารอมานาน อาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศ หรือไม่ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลต่างประเทศนะคะ คนโสดนะ มาดูกันต่อ คนโสด เป็นยังไงกันบ้าง มา ในเรื่องของความรักไพ่ Seven of Pentacles เนาะ คนโสด คนมีคนคุย เหมือนว่าช่วงนี้คุณกำลังหยุดรอดู มันเป็นช่วงของการพักเบรกเนาะ กำลังรอดูอยู่ว่า ความรักของเราเนี่ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดี ม มาดูกันต่อ จริงๆตัวตนของคุณดีมากนะคะ คนโสดนะ เป็น The World เลยอะ ตัวตนคุณดีนะ แต่คุณเหมือนจะอยู่ในช่วงกำลังคิดอยู่ ดูกันต่อ โอ้ย คนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สุขสมหวังในเรื่องของความรัก ดูสิ ไพ่สิบถ้วยก็มา เนี่ย ใครโสดเนี่ย ดูแล้วเหมือนคุณจะตัดสินใจไปต่อนะเนี่ย เพราะว่าสิ่งที่รอคุณอยู่มันคือความสุข ความสมหวัง ความสมบูรณ์แบบในเรื่องของครอบครัวเลยนะ คุณจะมีครอบครัวที่เนี่ย เหมือนเนี่ยคนเนี่ยเขาได้แบบแต่งงานได้อยู่พร้อมเพรียงกันได้มีเนี่ยอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก <coughs> หรือไม่ก็แบบว่าจะแบบสุขสมหวังการเงินการทองมั่งมีสีสุขเนาะ เห็นไหมเราบอกแล้วคนโสดนะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนโสดนะ สิ่งดีๆเรื่องดีๆมาแล้ว ดูกันต่อ King of Wands King of Wands เขาเป็นลักษณะของชาวต่างชาติต่างประเทศเนาะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะ คนนี้เขาเป็นคนหล่อเท่สมาร์ท เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงาน และเขาประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของงานนะคะ โอ้โห คนโสด ดีมากเลยอะ ดูกันต่อ เป็นยังไงบ้าง คนโสด ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ มา อืม ลักษณะของ Nine of Wands เขาจะเป็นในเรื่องของ คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีเนาะ ไพ่เก้าไม้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ คุณตั้งการ์ดเอาไว้ ตั้งกำแพงอะ คุณสร้างกำแพงเอาไว้สูงมาก แต่จริงๆแล้วเราอยากให้คุณทลายกำแพงนั้นลงเนาะ เพราะมันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะเนี่ย เนี่ยธาตุ เอ่อ ไพ่ King of Wands เขาจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะเนี่ย ความสุขความสมหวังสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่เนาะ ใครบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี อาจจะเจอรักที่ไม่ดีมา คุณเลยเหมือนตั้งกำแพงเอาไว้อะ คือเหมือนปิดกั้นตนเอง แล้วก็ไม่อยากจะเปิดโอกาส เราว่าคุณควรเปิดโอกาสนะ มาดูกันต่อ คนโสด หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ จริงๆแล้วอ่ะ เราดูจากตรงนี้มันก็น่าจะสุขสมหวังและสมบูรณ์ดีขึ้นแล้วเนาะ มาดูกันอีกจะมี โอ้ เดี๋ยวนะ ไพ่มันสลับ เอาใหม่ คนโสด หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ คนโสดเป็นยังไงกันบ้าง สถานการณ์ของคนโสดนะคะ มา โอ้ ไพ่ Eight of Cups Eight of Cups ก็เป็นลักษณะของคนที่กำลังจะเดินทางไกล เหมือนหันหลังออกจากสิ่งเดิม หันหลังออกจากเรื่อง เรื่องเดิม ไพ่ถ้วยมันจะเป็นในเรื่องของความรักด้วยนะ ความรักที่บางทีเราอาจจะไม่สุขไม่สมหวัง หรือทำให้เราแบบ ผิดหวังเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ย เรากำลังจะเดินออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นแล้วนะคะ เพื่อเดินออกไปได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ในการเดินทางนะ เนี่ย เดินทาง อาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ในกรณีของคนโสดนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเพื่อไปพบเจอกับรักครั้งใหม่นะ รักที่คุณเฝ้ารอมานาน โอเคนะ ดูกันต่อ คนโสด หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย แฟรบ โอ้ เห็นไหมเดินทางได้พบกับรักจริงๆด้วย Two of Cups มีเกณฑ์ที่ได้พบคู่ คู่แท้เลยเนี่ย เนี่ย ชาวต่างชาติต่างประเทศคนนี้หรือเปล่า คุณมีเกณฑ์ที่ได้เดินทาง คุณจะได้พบเขาอย่างแน่นอนเลยอ่ะ อืม เราดูกันในเรื่องของความรัก เราจะอ่านแต่เฉพาะเรื่อง เรื่องของความรักเนาะ คนนี้เขาจะเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เขาจะเข้ามาเหมือนแบบว่า เอ่อ สานสัมพันธ์ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของความรักกับคุณน่ะ เขาเป็นคู่นะ เป็นคู่ ไพ่ Two of Cups เป็นคู่แท้เลยล่ะ คนโสด อุ๊ย มาดูกันต่อ ไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยหมายถึงลักษณะของคนที่มีกินมีใช้ มีความอุดมสมบูรณ์ ช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงของเรื่องของการได้พบเจอกับ คนที่มีรักให้เลือกเยอะอะ ไพ่ถ้วยหมายถึงความรักใช่ไหม เนี่ยมาถึงเก้าถ้วยเลย เนี่ยคุณโมโหดูดิ สองถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วย สิบถ้วยอะ ความรักของคุณมาเต็มไปจนถึงสิบถ้วยแล้วนะ รักดี สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ความอบอุ่น ความมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ ถ้าคุณเปิดใจเปิดโอกาสนะ ไม่ปิดกั้นตนเองนะคะ คุณจะได้เจอเจอกับคนเนี้ย ชาวต่างชาติต่างประเทศของคุณ มาดูกันต่อ คนโสด หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เป็นยังไงกันอีก ขออีกสองใบนะคะ คนโสด ความรักของคนโสด ความรักคนโสดเป็นยังไง เฟรฟ Page of Wands Page of Wands หมายถึง คนที่อาจจะมีอายุน้อยกว่า เขาจะให้ เขาจะเข้ามาเหมือนแบบว่า มันอาจจะเข้ามาให้ข้อมูล ให้ข่าวสาร ให้การ ให้เหมือนเป็นการเริ่มต้นน่ะ เริ่มต้นได้เรียนรู้ ได้ศึกษา ได้ดูใจกันเนาะ มาดูกันต่อ อีกใบหนึ่ง คนโสด ความรัก เป็นยังไง ความรักคนโสด หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ เรฟ อืม Page of Swords คนที่จะเข้ามามีมาให้เลือกเยอะเนาะ ในอย่าง อย่างที่บอกเนี่ย เข้ามาถึงเก้าถ้วย มีให้เลือกเยอะ ตั้งแต่ผู้ชายที่อายุพอๆกับเรา สี่สิบ สี่สิบ ไปถึงห้าสิบ การงานดี ลักษณะภูมิฐาน มีเสน่ห์ เป็นชาวต่างชาติ แล้วลักษณะของคนที่อายุน้อยกว่า น้อยกว่ามีทั้งคนที่จะเข้ามาเรียนรู้ คนที่แบบเป็นคนที่ชอบศึกษาชอบใฝ่รู้ และเป็นคนอีกคนนึงเนี่ย Page of Swords เป็นลักษณะของเด็กดื้อ เด็กที่เอาแต่ใจ เด็กที่ชอบหวาดระแวง เด็กที่ เขาเรียกว่าอะไร คอยระวัง หวาดระแวงนั่นแหละ เห็นไหมเขาลักษณะของเขาเนี่ยคือจะระวังหลังอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาถือดาบมาด้วย เด็กคนนี้ถือดาบมาด้วย โอเค มีคนมาให้เลือกเยอะเลย ทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะตัดสินใจเลือกใครเนาะ ขอให้เลือก ขอให้ไปเลือกกับคนที่เป็นคู่แล้วกันเนาะ คนที่เป็นคู่ คนเนี้ย ใครที่ถูกใจคุณ ถูกชะตาคุณ อืม พบแล้วได้เจอ ได้เจอ ได้คุยแล้ว ชะตาต้องกัน ก็คนนั้นแหละคู่เนาะ ดูสิ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ทั้งนั้นเลยที่คุณกำลังจะได้เจอเจอนะคะ คนโสด เราดีใจด้วย คุณมีโอกาสที่จะได้สุขสมหวัง ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของความรัก เป็นรักที่คุณรอมานาน และครั้งนี้มันจะยั่งยืนด้วยนะ เนาะ โอเคนะคะ คนโสด เรามาดูกันในกรณีของคนที่มีคู่บ้าง สำหรับนี้ที่เมื่อกี้เราตั้งเอาไว้ สำหรับนี้คนมี มีคู่ ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โอ้โอ้ คนมีคู่ ความรักคนมีคู่เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรักคนมีคู่ คนมีคู่ก็คนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วอะเนาะ มีครอบครัวแล้วเนาะ สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างคะ ใบแรก Eight of Swords Eight of Swords เหมือน เอ่อ ไม่ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะประสบปัญหาใดๆอยู่ Eight of Swords เขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลาย คุณจะหาทางออกเจอในเรื่องของปัญหานั้นๆ ที่คุณประสบพบเจออยู่เนี่ย มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ Eight of Swords เนาะ มาดูกันต่อ ความรักคนมีคู่ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โอ้ Queen of Pentacles Queen of Pentacles เขาเป็นลักษณะของคนที่นิ่งเงียบ อยู่ในช่วงของการใช้ความคิด อยู่ในช่วงของการวางแผน ไม่ว่าจะวางแผนในเรื่องของการเงิน อาจจะ อาจจะคนมีคู่มีครอบครัว อาจจะวางแผนในเรื่องของ ของการเงินน่ะ ของการใช้จ่ายเงินในครอบครัวก็ได้นะคะ แต่เหมือนว่าช่วงนี้แบบ นิ่งๆอ่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่นิ่งๆอยู่ แต่ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณเป็นคนที่วางแผนการเงินมาแล้วเป็นอย่างดีเนาะ เงินมีเนาะ มีเงิน มีเงินเป็นก้อน มีเงินก้อนใหญ่อยู่ในตัว และกำลังเหมือนจะวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มาดูกันต่อ คนมีคู่ เฮ้ย นิ่งๆ แล้วเหมือนกำลังคิดมากอยู่ Queen of Cup เนาะ จริงๆแล้วลักษณะของ Queen of Cup เขาเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ มีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนสวย เป็นคนรวย รวย รวย รวยทรัพย์ รวยทั้งทรัพย์ รวยทั้งเงิน รวยทั้งแบบ รูป รูปทรัพย์ เนาะ ลักษณะของช่วงนี้เหมือนคุณนอยอ่ะ คุณนอย คุณคิดมาก คุณมีเรื่องให้วิตกกังวล แล้วก็แบบมันยังแบบนิ่งๆอยู่ในสถานการณ์นะคะ มาดูกันต่อ คนมีคู่ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนมีคู่ เว้ย Five of Swords อืม เหมือนชีวิตกำลังมีปัญหาอะไรอยู่เนาะ ช่วงนี้ให้ระวังคนเนี้ย เป็นลักษณะของคนพาลเนาะ เป็นนักเลง เป็นแบบคนที่จะ คนที่ อืม จะทำให้เกิดเรื่องเกิดปัญหา หรือไม่ก็เป็นจิตใจเราเองอะ ที่แบบว่า เอ่อ กำลังอยู่ในช่วงของการครุ่นคิดวิตกกังวล แล้วก็แบบเหมือนแบบคิดไปในทางที่ลบอะ มันจะนำพาให้สู่ ให้สู่ปัญหาเนาะ เพราะว่าลักษณะของ Five of Swords อะ เขาเป็นลักษณะของการ การที่เราต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา แต่ว่าในลักษณะของคนเนี้ย เขาเหมือนแบบเขาจะเอาชนะนะ เอาชนะปัญหาและทุกอุปสรรค เพราะเขาเป็นคนที่แบบเย่อหยิ่ง เป็นคนดื้อ เออ เขาเป็นลักษณะของคนดื้อ และเมื่อเขาเอาชนะปัญหาและอุปสรรคมาได้เนี่ย เหมือนเขาถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวอะ ในเรื่องลักษณะของคนจากการที่เขาเป็นคนที่ดื้อไม่ค่อยฟังใครเนี่ย เขาเหมือนจะถูกทิ้งเหมือนทุกคนหันหลังให้เขาอะ ถึงจะชนะแต่โดดเดี่ยว เออ ประมาณนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะ คนมีคู่ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนมีคู่ มา อืม Seven of Wands เหมือนปัญหาที่เจออยู่เนี่ยจะหนักอยู่พอสมควรเลยเนาะ คุณจะต้องใช้ความแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นแข็ง ความแข็งแกร่งในเรื่องของใจ ในเรื่องของสภาพจิตใจ และ และสภาพร่างกาย เพื่อที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหานั้นไปให้ได้นะคะ ต้องใช้ความอึดความอดทน ความพยายาม ถ้าเป็นในเรื่องงานก็นั่นแหละ ต้องใช้ความพยายามเหมือนแบบช่วงนี้คุณมีคู่แข่งอะ เนี่ย คุณมีคู่แข่ง ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็เหมือนคุณมี คุณมีคู่แข่งในเรื่องของความรักอะ อืม มาดูกันต่อ คนมีคู่ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มา โอ้ย อะไรกันเนี่ย มีคู่แข่งจริงๆด้วย คุณกำลังเจอเจอกับรักสามเศร้าเราสามคนเหรอ อืม ความรักมีปัญหา คนมีคู่เป็นยังไงกันน่ะ อืม Three of Swords มันจะหมายถึงแบบบุคคลที่สาม คนที่จะเข้ามาทำให้เรามีปัญหากับคู่ครองอ่ะ อืม ให้ระวังให้ดูให้ดี ถ้าใครยังไม่รู้กำลังคิดมากอยู่เนี่ย เนี่ย คนนี้กำลังจะเข้ามาทำให้มีปัญหาเนาะ เหมือนช่วงนี้คุณเองก็น่าจะรู้แล้วเนี่ย คุณกำลังหวาดระแวงอยู่ แล้วก็ใช้กำลังใช้ความพยายามความอดทนในการที่จะสามารถในการที่จะแบบฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้ เพราะเนี่ยปัญหามันเกิดจากบุคคลที่สามอะนะคะ มาดูกันต่อ คนมีคู่ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มา <gasps> The Devil จ้ะ เหมือนช่วงเนี้ย ถ้าเราพูดตรงๆไปเลยเนาะ ไม่ดูแล้วก็ อืม ไม่อยากให้คิดมากหรอก แต่อยากให้ระวัง <coughs> เหมือนเนี่ย ในนี้มันตกปัญหาเนาะ บุคคลที่สามที่เข้ามาเนี่ย มันจะทำให้คู่ของคุณเนี่ย ลุ่มหลงมัวเมาไปกับเรื่องเนี่ย กามอารมณ์ อืม อะไรกันนะ มาดูซิคุณจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้หรือเปล่า เกิดอะไรกันขึ้น ก็เป็น The Devil เลยอะนะ The Devil มันหมายถึง เอ่อ ลักษณะของอะไรที่เป็นไปทางแง่ลบอะเนาะ อืม โดยเฉพาะมันเนี่ย มันขึ้นมากับในเรื่องของความรักด้วย แล้วก็มาพร้อมสามดาบด้วย รักที่ทำให้ลุ่มหลง เป็นรักที่ไม่ชัดเจน เป็นรักที่คลุมเครือ เป็นรักที่มัวเมาอะ ลุ่มหลงแล้วก็ไม่ชัดเจนด้วย มาดูกันต่อ อืม โอกาสดีๆ เรื่องดีๆ ก็กำลังมีเข้ามานะ เห็นไหม ถ้าคุณสามารถจบเรื่องนี้ไปได้นะ เรื่องดีๆ ไพ่ Ace of Cups เนี่ย การเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อืม เราขอให้คุณผ่านมันไปได้นะ แก้ไขปัญหาตรงนั้นไปให้ได้นะคะ ใช้ความอึดความพยายามความอดทนของคุณนะคะ แก้มันเนาะ มันไม่มีใครไม่มีปัญหานะคะ ยิ่งชีวิตคู่ด้วยแล้วเนี่ย มันก็มีปัญหากันทุกคู่นั่นแหละ อืม เพียงแต่ว่าบางคนพูดบางคนไม่พูด เราไม่ได้ไปอยู่ในบ้านเขา เราก็ไม่รู้เนาะ อืม มาดูกันต่อ The Death <laughs> เห็นไหมเราบอกแล้ว เขาบอกให้จบ จบ มันกำลังจะจบแล้ว เนี่ย ใครกำลังจะมีปัญหาเนี่ย ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บุคคลที่สามเนี่ย มันกำลังจะจบแล้ว อดทนอีกนิดนะ The Death หมายถึงจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่ดีที่เราได้พบเจอเจอเนี่ย มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว อดทนอีกนิดนะคะ ดูอีกใบหนึ่ง ไหนคุณจะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคนี้ไปได้ไหมคะ ความรักของคุณคนมีคู่ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ขออีกใบหนึ่ง อืม เห็นไหม เฮ้ย ใจหายใจคว่ำนะเนี่ย แม่หมอเนี่ย แม่หมอเนี่ยก็ใจหายใจคว่ำไปด้วยเลย <laughs> กับการเปิดไพ่ในครั้งนี้ โอ้ย เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเปิดไพ่ให้คนมีคู่และใจหายใจคว่ำขนาดนี้นะคะ อืม เห็นไหม ใบ ใบสุดท้ายของคุณคือ Four of Wands ลักษณะของไพ่สี่ไม้เนอะ สี่ไม้คือความเป็นบ้าน เป็นครอบครัว เป็นความอุดม ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง การมีครอบครัว การมีรักที่สุขสมบูรณ์ เพียงแต่ว่าคุณต้องผ่านพ้นอุปสรรค จัดการกับอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ เนี่ย เริ่มต้นใหม่ จบและเริ่มต้นใหม่ ความรักดีๆมันจะก่อเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณมีความมีมี มีความรัก ที่เป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะคะ อืม เราเป็นกำลังใจให้นะคะเนี่ย ใครที่คิดมากคิดน้อยคิดน้อยใจอยู่ ใช้ความอึดอดทนความพยายามของคุณขจัดปัดเป่าปัญหาเนี่ยมันมีไพ่ดาบขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยปัญหาของคุณเนี่ยจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาใช้ความพยายามแต่มันจะจบและมันจะเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆรักดีๆการแบบว่า ไพ่ Ace of Cups เนี่ยมันจะเป็นเหมือนถ้วยรางวัล การเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่หรือรักกับคนเดิมเนี่ย จริงๆแล้ว Ace of Cups มันก็จะเป็นรักครั้งใหม่ด้วยเนาะแต่เราอยากให้แต่ว่าแต่เราอยากให้คุณคิดว่าจริงๆแล้วมันจะเป็น ไม่ใช่ให้อยากให้คุณคิดแต่ว่ามันมีเนี่ย Four of Wands ขึ้นมามันคือครอบครัว ครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ เราอยากให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาตรงนั้นไปให้ได้และกลับมาเป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมนะคะ โอเคนะเราเป็นขวัญและเป็นกำลังใจให้นะ เราอยากให้เราอยากส่งต่อพลังงานดีๆพลังงานบวกๆเพื่อให้คุณสามารถฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ประสบพบเจอไปได้ในชีวิตให้ผ่านพ้นมันไปได้นะคะ โอเคนะ Magic Tarot by Kitty ใครที่เข้ามาชมใหม่ ช่วยรบรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ